สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเช็คดวงการเงินของคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ ประจำเดือนธันวาคม 2567 นั่นเองสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เดือนธันวาคมนี้นะคะ การเงินของคุณเนี่ยจะมีความคล่องตัวมากๆเลยค่ะ แต่ก็อาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว หรือว่าการเดินทางที่เป็นพิเศษนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีแพลนที่จะเที่ยวปีใหม่กับครอบครัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ หากคิดจะลงทุนระยะสั้นนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์เดือนธันวาคม 2567 นี้นะคะ ปลายปีแบบนี้เนี่ยคุณเองมีโอกาสค่ะที่จะได้รับรายได้พิเศษจากงานเสริมนะคะ หรือว่าจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ โดยการเงินในช่วงนี้นะคะ ก็คือจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ แต่ให้ระวังการใช้จ่ายที่จะเกี่ยวข้องกับสิ่งของที่มันจะฟุ่มเฟือย หรือว่าจะเป็นของสวยงาม อาจจะทำให้หมดเงินโดยไม่รู้ตัว อาจจะรวมไปถึงของที่เราจะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ สิ่งที่เราอยากจะได้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเอง หรือว่าครอบครัวก็อาจจะเสียไปกับตรงนี้ก็ได้ค่ะ คนเกิดวันอังคาร สถานการณ์การเงินเดือนธันวานี้นะคะ อาจจะค่อนข้างแบบผันผวนนิดนึงนะในเดือนนี้ ระวังค่ะ เรื่องของการใช้จ่ายที่เกินตัว หรือว่าการลงทุนที่มันจะมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นนะคะ คุณควรจะมีแผนสำรองเอาไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน รู้แบบนี้แล้วนะคะ อะไรที่มันเสี่ยงก็ให้หลีกเลี่ยง แต่ถ้าคิดว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ หรือว่าอาจจะไม่ทันตั้งตัวเนี่ย มีแผนสำรองไว้จะดีที่สุดนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการที่จะก่อหนี้ในปลายปีแบบนี้ค่ะ คนที่เกิดวันพุธค่ะ รายได้ในเดือนนี้นะคะ ธันวาคมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสาร การขาย หรือว่าการเจรจาค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่จะได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆจากการทำงาน หรือว่าโปรเจกต์พิเศษ แต่อาจจะต้องระวังค่ะ รายจ่ายเนี่ยก็จะหนักไปทางสุขภาพหรือว่ารถยนต์ ก็อาจจะมีแผนในการแบบเปลี่ยนยางรถยนต์นะ เพราะว่าใกล้จะไปเที่ยว หรือว่าอาจจะมีการซ่อมแซมตลอดทั้งปียังไม่ได้ซ่อมเลย ก็อาจจะเป็นช่วงนี้แหละค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดี การเงินของคุณนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงมากๆนะ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องเข้ามากวนใจเล็กน้อยก็เป็นพวกของการค้ำประกัน หรือว่าให้ยืมเงินนั่นเองค่ะ มีรายจ่ายไม่คาดคิดเกี่ยวกับการเดินทาง แล้วก็กิจกรรมเกี่ยวกับครอบครัว วางแผนการเงินให้รัดกุมนิดนึงนะ อาจจะแบบว่าครอบครัวอยากจะไปเที่ยวปีใหม่ อยากจะมาเจอกันรวมกันนะคะ ก็เลยอาจจะต้องเซฟเงินแล้วก็สำรองเงินไว้ในช่วงนี้นิดนึงค่ะ คนเกิดวันศุกร์เดือนธันวาคมนี้นะคะ การเงินของคุณเนี่ยราบรื่นเลยค่ะ หากคุณวางแผนหรือว่าลงทุนธุรกิจใหม่ๆนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่ะ แต่ถึงกระนั้นนะคะก็อย่าประมาทเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับความบันเทิงการเข้าสังคมเนี่ยก็อาจจะทำให้เงินเก็บลดลงนะปลายปีแบบนี้แน่นอนอาจจะมีเรื่องของการปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนนะกับครอบครัวเนี่ยก็เบาๆลงนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้แบบนี้แล้ว คนเกิดวันเสาร์การเงินในเดือนนี้นะคะ รายจ่ายนี่อาจจะเยอะกว่าปกติเลยค่ะ เดือนธันวาเนี่ยคุณจะต้องมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องบ้าน เรื่องของการตกแต่งที่อยู่อาศัย แต่ก็จะมีโอกาสนะคะที่จะได้รับเงินจากงานพิเศษ โชคลาภจากคนใกล้ตัว ควรเก็บเงินสำรองไว้เผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินด้วย รู้สึกว่าจะต้องมีอะไรบานปลายแน่นอน เพราะว่าแต่งบ้านนะ บานปลายแทบทุกรายเลยค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะ นี่ก็เป็นดวงการเงินสำหรับคนที่เกิดทั้ง 7 วันประจำเดือนธันวาคม 2567 นั่นเองค่ะ